บึงการเหนือสุดแดนอีสานบึงการจังหวัดที่77จังหวัดที่มีศักยภาพเพียบพร้อมเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืน จังหวัดบึงกาฬเดิมเคยเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดหนองคายแต่ด้วยห่างไกลาจากตัวจังหวัดการติดต่อประสานงานมีความยากลำบากในปีพุทธศักราช2553กระทรวงมหาดไทยจึงเสนอเรื่องการจัดตั้งอำเภอแห่งนี้ขึ้นเป็นจังหวัดบึงกาฬเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจนเป็นผลสำเร็จ ภายใต้การผลักดันของพรรคภูมิใจไทยนายทรงศักดิ์ทองศรีซึ่งเป็นคนในพื้นที่บึงการอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมในรัฐบาลของนอายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นโดยนายชวรัตต์ชาญวิรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะผู้บริหารมาเป็นประธานเปิดประตูเมืองบึงกาฬจังหวัดที่77ของประเทศไทย เมื่อเวลา23.15นาฬิกา15นาทีของคืนวันที่22มีนาคม2554หลังจากการประกาศราชกิจจานุเบกษาในวันที่22มีนาคม2554มีผลให้อำเภอบึงการเปลี่ยนเป็นจังหวัดบึงการยังเป็นทางการในวันที่23มีนาคม2554เป็นต้นมา จังหวัดบึงการตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยมีพรมแดนติดต่อกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวตามความยาวแม่น้ำโขง120กิโลเมตรซึ่งทางด้านทิศเหนือมีพื้นที่ติดกับแขวงบริคําไซสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมทิศใต,ต้ติดกับอำเภอคําตากลา้าอำเภอบ้านม่วง และอำเภออากาศอํานวยจังหวัดสกลน,นครทิศตะวันตกติดกับอำเภอรัตนวาปีและอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายซึ่งแบ่งการปกครองออกเป็น8อำเภอ53ตำบล617หมู่บ้าน18เทศบาลตำบล41องค์การบริหารส่วนตำบล1เทศบาลเมืองและ1องค์การบริหารส่วนจังหวัดมีจุดผ่านแดนถาวรจำนวน1จุดและจุดผ่อนปรนจำนวน2จุด จากจุดเริ่มต้นก่อกำเนิดเมืองบึงการสู่การเติบโตอย่างเป็นระบบเพื่อพัฒนาอย่างยั่งยืนทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมและพร้อมกับการก้าวเข้าสู่ปีที่10ภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาสร้างเมืองสร้างคนสร้างรายได้ดังต่อไปนี้ 1. การสร้างเมืองจังหวัดบึงการได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากรัฐบาลเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่อย่างต่อเนื่อง โดยการผลักดันของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยดรทรงศักดิ์ทองศรีอทิโครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5บึงการบลิคคาใส่งบประมาณ ,3930 ล้านบาทโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลขสองอตอนหอคําบึงการงบประมาณ650ล้านบาทโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข222อตอนสีวิไลบึงการ งบประมาณ550ล้านบาทการศึกษาความเหมาะสมโครงการก่อสร้างโครงข่ายทางหลวงเชื่อมโยงจังหวัดอุดรธานีจังหวัดบึงกาฬร,ระยะทาง151กิโลเมตรขณะนี้ได้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสมเรียบร้อยแล้ว โครงการศึกษาความเป็นไปได้ในการก่อสร้างท่าอากาศยานบึงการขณะนี้ได้ดำเนินการศึกษาความเป็นไปได้เรียบร้อยแล้วโดยสถานที่ที่มีความเหมาะสมในการก่อสร้างท่าอากาศยานบึงการนั้นคือบริเวณตำบลโป่งเปื่อยและตำบลวิสิทธ์อำเภอเมืองบึงการห่างจากตัวเมืองประมาณ15กิโลเมตรการศึกษาความเหมาะสมและออกแบบรายละเอียดโครงการพัฒนาผังเมืองรวมเมืองบึงการถนนเข้าเม้าริมโขง เขตเทศบาลเมืองบึงการเนื้อที่ประมาณ500ไร่โครงการสำรวจออกแบบจุดผ่านแดนบึงการปากสันทางเลี่ยงเมืองแนวใหม่ด่านสุลก,กากรบึงการอำเภอเมืองบึงการขณะนี้ได้ดำเนินการสำรวจออกแบบเรียบร้อยแล้ว 2. การสร้างคนจังหวัดบึงการได้มีการพัฒนาประชาชนให้เป็นคนเก่งคนดีมีคุณภาพทั้งทางด้านร่างกายจิตใจองค์ความรู้ทักษะ ความเชี่ยวชาญในการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชนผ่านการศึกษาทั้งในและนอกระบบการศึกษาการจัดอบรมสัมมนาศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนประสบการณ์เพิ่มศักยภาพของประชาชน 3. การสร้างรายได้จังหวัดปึงการได้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนดังนี้การส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตร จังหวัดบึงกาฬได้ส่งเสริมการประกอบอาชีพประชาชนด้วยการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์และการประมงเช่นการปลูกยางพาราการปลูกผักปลอดสารพิษการปลูกไม้ผลทุเรียนเงาะมังคุดการเลี้ยงปลาการเลี้ยงวัวการเลี้ยงแพะการส่งเสริมการผลิตสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือสินค้าโอท็อปเช่น ผ้าดารานาคีผ้าหมักโครนบ้านสงออำเภอเมืองบึงการผ้าย้อมครัมอำเภอเซกาผ้าไหมอำเภอโซ่พิสัย <est> การส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดบึงการมีทรัพยากรการท่องเที่ยวที่มีความสมบูรณ์หลากหลายทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณี เพื่อนำํำพาให้นักท่องเที่ยวได้รับประสบการณ์ที่แตกต่างอย่างมีคุณค่าและยังเป็นการสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนได้เป็นอย่างดีอาทิหลวงพ่อพระใหญ่วัดอัดองศิลาวาสศาลเจ้าแม่สองนางหินสามวานภูทอกผู้ลังกาถ้ำนาคา เขตรักษาพันธุ์สัตว์ปา่าภูวัวน้ำตกถ้ำฝุ่นน้ำตกเจ็ดสีน้ำตกถ้ำพระน้ำตกชนะแนงจนได้รับการกล่าวถึงว่าเป็นเมืองสีง่โขงสี่เขาสองพื้นที่ชุ่มน้ำโลกนั่นก็คือสี่อำเภอที่ติดกับแม่น้ำโของอำเภอเมืองบึงการอำเภอปากคาดอำเภอบุ่งคล้าและอำเภอบึงขงหลง สีอ่อำเภอที่ติดกับภูเขาอำเภอเมืองบึงการผู้สิงอำเภอบึงโขงหลงผู้ลังกาอำเภอศรีวิไลผู้ทอกและอำเภอบุ่งคล้าผู้วัวสองพื้นที่ชุ่มน้ำโลกหนองกุดทิงอำเภอเมืองบึงการและบึงโขงหลงอำเภอบึงโขงหลง และยังมีมนสเสน่ห์ทางชาติพันธุ์ทั้ง6ชาติพันธุ์แห่งบึงกาฬที่คงสืบสารอัตลักษณ์วิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมที่แตกต่างไว้ได้อย่างงดงามเป็นมรดกภูมิปัญญาอันทรงคุณค่านั่นคือผู้ไทยไทยพวนไทยยอไทยโซลาเวียงและคนไทยเชื้อสายเวียดนาม การค้าการลงทุนจังหวัดบึงการเป็นจังหวัดชายแดนซึ่งในอนาคตอันใกล้นี้สามารถเชื่อมโยงการค้าการลงทุนกับประเทศเพื่อนบ้านโดยใช้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5บึงการบริคัมไซจากบึงการมุ่งสู่แขวงบริคัมไซสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามตอนกลางและมุ่งสู่สาธารณรัฐประชาชนจีนต,ตะวันออกซึ่งจะเป็นตัวบ่งชี้ได้ ถึงความแข็งแรงเติบโตเป็นพื้นที่ศักยภาพสูงในอนาคตอันไกลได้เป็นอย่างดีถึงวันนี้จังหวัดบึงกาฬก้าวเข้าสู่ปีที่10แห่งความยั่งยืนหนึ่งทศวรรษของการเปลี่ยนแปลงที่พร้อมเติบโตสู่อนาคตที่สดใสถึงแม้ว่าจังหวัดบึงกาฬจะเป็นจังหวัดน้องใหม่และมีระยะทางห่างไกลาจากกรุงเทพมหานครเกือบ800กิโลเมตรก็ตาม แต่สิ่งที่เป็นบึงการในวันนี้คือรากฐานที่สร้างให้บึงการเติบโตอย่างโดดเด่นดึงดูดเป็นที่ยอมรับของนักท่องเที่ยวนักลงทุนให้มุ่งสู่จังหวัดบึงการซึ่งหากเรานับเริ่มต้น10ปีแรกเป็นการก้าวเดินนับจากนี้เป็นต้นไปบึงการจะก้าวกระโดดสู่ความยิ่งใหญ่สู่ศูนย์กลางเศรษฐกิจชายแดนแห่งลุ่มน้ำโของอย่างมั่นคงยั่งยืน ตลอดไปบึงการจังหวัดที่77แห่งประเทศไทย